โอเคก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม Monster อีกแล้วนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะครับว่างจัดนะฮะโอ้โหลงคลิปรัวๆเลยไม่ไม่ใช่ลงคลิปรัวๆ live stream รัวๆนะแต่ว่าถ้าถามว่า live stream ที่ไหนก็ Facebook นะฮะ <laughs> นะครับในเอ่อ YouTube ไม่ค่อย live stream นะฮะเน็ตมันดูดเน็ตนะฮะ live stream ไปสองครั้งแล้วแต่ว่าผมลบไลฟ์ทิ้งไปละไลฟ์หนึ่งนะฮะ โอเควันนี้ที่มาไม่ใช่อะไรฮะจะมารีวิวโปรโมชั่นประจำเดือน เอ่อโปรโมชั่นเอ่อเติมเงินสะสมนะครับสี่ถึงยี่สิบสี่เอ่อประจำเดือนตุลาคมนะฮะสองพันสิบหกนะครับผม นะฮะ แต่ว่าที่ผมเติมเนี่ยผมเติมเอ่อ ลิ้นพันกันแล้วผมเติมถึงแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้รับก็คือนี่นะฮะ ก็จะเป็น โปรโมชั่นนะครับก็จะถึงแค่กล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะมีกล่องเก้าบาทนะฮะ นะแล้วกล่องหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากล่องสามร้อยเก้าสิบเก้ากล่องหกร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็กล่องเก้าสิบเก้านะฮะรวมทั้งหมดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากล่องนะฮะโอเค อันนี้ก็รับไปก่อน อืม อืมก็ลืมปลดล็อกไว้ไงประเด็น อันนี้ก็เป็นของที่ผมรับมาหน้าเว็บ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกันหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> คือเป็นของที่ผมได้รับมานะ เราจะมาดูโอ้โห อี เอ็กซ์ แท้ใส่อะไร อ้าวแทบมากเลยตัวเธอ นะฮะเรามาดูกล่องแรกกันดีกว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์โกดังก่อนนะ รู้สึกต้องทำอะไรก่อนต้องกดนี้ก่อนพยายามย้ำพอยต์ของไผ่บ้าแล้วนะมาดูกล่องแรกนะฮะกล่องเก้าบาทนะเป็นกล่องดอกไม้นะกล่องโรสโอ้โหเอ็มพอยต์อีกแล้วเผาบ้านจ้ะแล้วก็กล่อง หนึ่งเก้าเก้านะฮะนี่ก็จะได้อ่า Platinum Sword มันต่างจากเกตเอ้ยมัน มันต่างจากอะไรวะ Sword อะไร Sword เหมือนกันวะ มันจะมีเกต Dragon Sword อะไรวะ Sword Sword แล้วก็ได้ Platinum Laser Duo กันนะฮะเป็นปืนพกนะครับแล้วก็ Platinum อี บี อาร์ นะฮะโจโจ มาดูกล่องสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับโจโจก็จะได้เป็นบาเลิร์ด บาเลิร์ดนะฮะอย่าเรียกผิดครับเรียกระเบิดนี่ผิดนะฮะเรื่องเรียกว่าบาเลิร์ดนะฮะมาดูกล่องหกเก้าเก้านะจะได้เป็นไอ้นี่มันคืออะไรวะมันสไนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะแต่ได้เกมกิฟต์หนึ่งอันแล้วก็อันนี้เกมกิฟต์อีกหนึ่งอัน เออไม่ได้เกมกิฟต์อีบิตี้เกมพูดผิดโทษแล้วก็ปืนไอ้นี่นะฮะแล้วกันโซอีกแม่ ลุ่งเรืองลุ่งเรืองกันโซลุ่งเรืองกันโซ วางซ้อนแป๊บ เย่ เนี่ยก็จะได้เนี่ยตามเซต เดี๋ยวเราจะไป รีวิวเซตนี้กันเลย โอเคจัดไป เรามาดูของชิ้นแรกกันเลยนะฮะ นั่นก็คือ Platinum Sword นะฮะ ผมคิดว่า เออ ไม่ต้องคิดว่าหรอก ผมว่าเป็นจริงๆแหละครับ ดาบนี้นะฮะ มัน เอ่อ ถูกดัดแปลงมาจาก เอ่อ Legendary Sword นะครับ แค่เปลี่ยนสีแค่นั้นเองนะฮะ แค่เปลี่ยนสีมันนะฮะ ยังไม่รีวิวนะ ถือถือว่าฟันฟันช้านะ จริงๆ ฟันช้าจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย เพื่อน ขอโทษ รับแล้วนะครับ แล้วก็เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยฮะ นั่นก็คือปืนพก Platinum Laser Duo Gun นะครับ ชื่อมันจะยาวไปไหนวะเนี่ย ครับ เรามาดู damage ในการยิง เอ ไอ สองนัดตายนะฮะ โจโจ โจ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 ถือว่ายิงดีพอสมควรนะ ยิงตรงอยู่นะ ต่อไปเรามาดู Burning Unicorn นะฮะ เป็นปืน อ่า ปืน ปืน ปืนกลนะฮะ ตอนแรกผมหยิบมาครั้งแรกผมนึกว่ามันเป็นสไนฮะ ไม่ใช่ฮะ มันมี มันมีเป้าให้ด้วยดูเนี่ย เนี่ย ยิงนิ่งมาก ตรงมาก สุดยอด ผมชอบมากเลย นะครับผมต่อมาเรามาดู Burning มันอ่านว่าอะไรวะ ฟัก ลืมไปทำการบ้านมา ศึกษาเขาเรียกว่าศึกษามานะว่ามันอ่านว่าอะไร นะครับ วอนผู้รู้ตอบด้วยนะฮะ แล้วผมเราจะมาดูไอ้นี่มันนะฮะ ผมไม่รู้ว่าไอ้หลอดเนี่ยคืออะไรนะ ผมเคยยิงเต็มมาแล้วทีหนึ่ง ลืม ลืมไปอ่านมันมา แต่จะบอกทีหลังแล้วกันนะครับผม ดูฮะ เอาไม่โดน สไนนี้แย่มากนะฮะ ยิงไม่โดนเลย เฮ้ย สวยว่ะ สวยว่ะ สไนนี้นะฮะ ถ้าสังเกตดูแล้วนะฮะ พบว่าถ้ายิงเต็มหลอดแล้วเนี่ย จะเคลื่อนที่ไวขึ้นนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ไปดูกัน
I need one girl
เยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหม อะไรขึ้นวะงงวะ ไม่มีอะไรขึ้นเลย ก็ตีสู้เหรอ ก็วันนี้จะมารีวิวโปรโมชั่นนะฮะสะสมเดือนตุลาคมนะครับผม ก็มารีวิวของที่ ถึงจำนวน หนึ่งพัน เท่านั้นนะฮะเรามาดูชิ้นแรกกันเลยนั่นก็คือ Platinum Sword นะฮะซึ่งดัดแปลงมาจาก Legendary Sword นะฮะหน้าตาอาจจะคลับคล้ายคลับคานะฮะ
เต็ม
damage ก็อาจจะคล้ายๆกันนะฮะเรามาลองขากันก่อนนะฮะว่า damage นี่เข้าเท่าไหร่ฮะใครคนแรกฮะ ใครจะโดนเชือดคนแรก
ผมผม
เดี๋ยว
นะครับผู้โดนเชือดคนแรกนะฮะ
ผม
ครับผมคลิกซ้ายนะฮะ
เลือดเท่าไหร่ถามก่อน
หนูทดลอง
เหลือเท่าไหร่ครับผม
เออเหลือยี่สิบสี่
เหลือยี่สิบสี่นะฮะ damage damage เขาเท่าไหร่วะ ช่างมันเถอะฮะเอาไว้ที่หลัง
เกาะเกาะร้อยเกาะร้อยห้าสิบเลยนะ
ครับมาดู เกาะร้อยห้าสิบเกาะร้อยห้าสิบนะครับ เลือดเท่าไหร่
เลือดเท่าไหร่นะ
ตอนนี้เกาะร้อย
เลือดหนึ่งร้อย
เลือดหนึ่งร้อยนะครับตอนเหลือยี่สิบสี่นะฮะมาดูคลิกซ้ายที่ตัวนะฮะ
เดียว
เหลือเท่าไหร่
เหลือยี่สิบแปด
เหลือยี่สิบแปดนะมีเกาะปะ
ปีร้อยหนึ่งเมื่อกี้โดนยิงไปด้วย
เกาะ
ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบแปดแล้วเกาะ
เจ็ดสิบแปด
รถไฟยี่สิบสอง เกาะรถยี่สิบสอง
เกาะรถยี่สิบสองนะเลือดเหลือเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดนะฮะ มาดูฮะหัวนี่ตายแน่นอนคลิกซ้ายตายปะหัว เออตาย เรามาลองคลิกซ้ายที่เท้าดูนะฮะ ตายฮะตายแน่นอนไม่ต้องพูดถึงตัวฮะตายแน่นอนนะฮะมาดูชิ้นต่อไปนั่นก็คือ Platinum Laser Duo Gun นะฮะเป็นปืนพกที่ ก็เคยเห็นมาแล้วแต่ไม่รู้อีกแบบหนึ่ง
ฆ่าตัวตายนะ เพื่อ
นะฮะมาดูปืนพกฮะ ยิงเท้าฮะ เหลืออะไรครับ
หกสิบครับผม
เหลือหกสิบนะฮะมีเกาะเท่าไหร่ฮะ
ครับ เกาะร้อยห้าสิบไม่ลดครับ
เกาะไม่ลดนะฮะ เรามาลองตัวนะฮะ
เหลือเจ็ดสิบสี่
เหลือเจ็ดสิบสี่นะ
เกาะรถยี่สิบห้า
เกาะลดยี่สิบห้านะครับผม ลองหัวฮะ
เหลือสิบสี่ เกาะไม่ลด
เหลือสิบสี่นะครับเกาะไม่ลดนะฮะ ปืนพกนี่ถือว่าแรงมากนะฮะยิงหัวนะฮะไปตายซะ นะครับผมแล้วก็มาดูปืน Burning Unicorn ฮะ Unicorn เหรอวะ ปืนเนี่ยชื่อแอปเบลมากเลือดเต็มปะกะ
ไม่เต็ม
ไปตาย เลือดเต็มไหมครับ
ครับผม
เลือดเต็มไหมฮะ
เต็มเต็มเต็ม
อ่าเต็มนะ มาลองยิงเท้ากันก่อนนะฮะ
ฟ้าเลือเต็มละ
เหลือเท่าไหร่ครับผม
เจ็ดสองครับเกาะไม่ลด
เกาะไม่ลดนะฮะยิงเท้าฮะ ยิงตัวนะฮะเหลือเท่าไหร่ฮะ
แปด แปดสิบเอ็ดหรอ
แปดสิบเอ็ดนะฮะ เรามาลองยิงหัวกันนะครับ
สามเก้าสามเก้าก่อนไม่ลดร้อยห้าสิบ
เหลือสามเก้าเกาะไม่ลดนะฮะ
เอาโอ้ยเปิดอ่ะ
ถ้ายิงตัวนี่ สองนัดไม่ตายนะฮะ
เฮ้ย
เหลือเท่าไหร่
ใครโดนยิงต้องเต้นนะเว้ย
เหลือสี่สิบหก
ปึ๊บปึ๊บ
เกาะรถ
เหลือเป็นไงสองนัด
เหลือสี่แปดครับผม
เหลือสี่แปดนะผม เหลือเท่าไหร่
สี่หกสี่หก
สี่หกนะเกาะเกาะไม่เท่ากัน
เกาะเหลือร้อยสามสี่
เกาะเหลือร้อยสามสี่นะฮะแน่นอนครับสามนัดตายฮะ
โอ้ย
ครับผมชิ้นต่อไปฮะนั่นก็คือระเบิด
ใช่ไม่ใช่
Burning King Kong นั่นเอง อ่าเริ่มโยนจากขี้เปียกแล้วกันนะว่าจะเข้าเท่าไหร่ ใต้เท้าไม่แน่อาจจะไม่รอดนะครับ โอ้โหเข้าเท่าไหร่ฮะคนแรก
เหลือหกสิบ
สี่สิบเก้านะฮะก่อนเหลือร้อยสิบเก้านะผม คนที่สองเหลือเท่าไหร่ฮะ
ผมเหลือห้าห้าสิบเอ็ดเกาะเหลือร้อยยี่สิบเอ็ด
เหลือหก
ห้าสิบเอ็ดก่อนเหลืออยู่คนที่สามว่าไงครับเข้าไหมครับ
หกสิบ
หกสิบนะคนที่สี่ว่าไง
เกาะรถไป
เหลือหกสิบแปดก่อร้อยสามเอ็ด
ขี้เปียก หกสิบแปดนะก่อนร้อยสามเอ็ด
เก้า
ครับผม
เหลือเจ็ดหกครับเกาะ
ตอนนี้
เจ็ดหกครับผม
ร้อยสามหก
ร้อยสามสิบหกนะครับ
เกาะร้อยยี่สิบ
เลือดแปดสิบเลือดแปดสิบสองเกาะร้อยสี่สิบ
คนสุดท้ายไหมครับ ได้ยินเขาไหมเนี่ย ต่อไปนะฮะมาดูสไนเบอร์นิ่งนะฮะ ก็ถือว่า ยิ่งใช้ได้
หลบเดี๋ยวใช่
นะครับเรามาดูยิงเท้านะฮะ ตายแน่นอนครับ
เออ
ตายนะฮะเรียบร้อยสไนนี้ แล้วก็มีเขามีหลอดหลอดอะไรวะเนี่ยมันคือหลอดอะไรวะ
เป็นถ้าไม่ตายฮะ
อ๋อถ้าไม่ตาย
จะปล่อยบอลกิฟต์ให้มันขึ้นเขา
อ๋อถ้าไม่ตายเดี๋ยวดูท่าไม่ตายดิ อ๋อถ้าไม่ตายโอ้จริงด้วยถ้าไม่ตายจริงด้วย มาดูต่อไป อี วี เอ Platinum อี บี อาร์ นะฮะว่าจะยิงเข้าเท่าไหร่ฮะ
ยิงกูอัดนิ้วใส่ไอ้สัส
ยิงเท้า โอ้ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเงียบเงียบดิ
เอ้ยยิงไม่โดนนะเนี่ย เหลือเท่าไหร่
เตรียมนิวเคลียร์เนี่ย
เจ็ดสิบสองนะยิงเท้ายิงตัวปึ๊บ
เจ็ดเอ็ดเจ็ดเอ็ดเจ็ดเอ็ด
เหลือเจ็ดเอ็ดโอ้โหไม่ต่างกับเท้าเลย
เออ
เอาเลือดเต็มไปเนี่ย ไหนเอาใหม่ดิ
เต็มเลย
ทำไมตายอะ เหลือเท่าไหร่
เจ็ดครับจากเลือดเจ็ดสิบสอง
โอ้ยทำไมหน้าสั่นนะ
เอ้ยเมื่อกี้
เอาแล้วใครเลือดเต็มใครเลือดเต็ม
นายยิงนายยิงเรามาสองนัดเมื่อกี้
สามเก้าเกาะไม่ลด
โอ้โห
เลือดเต็มนะ
เฮ้ยมันยิงออกนัดเดียวไม่ใช่เหรอเนี่ยก็ไม่ตายนะ ตกลงเหลือเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเก้าโอเคครับผม มามาดูภาคสนามปืนนี้กันเลยฮะ
เตรียมหนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฮ้ย รอด
มาภาคสนามภาคสนาม ภาคสนามยิงยับยิงยับ
You.